เมนูผัดเปียวหวานเป็นเมนูเฮ็ดง่ายๆเสีบๆครับไปเบิ่งวัตถุดิบเครื่องปรุงเลยครับสวัสดีครับพี่น้องมาพบกแดงคนเสร็จล้วกมแล้วนะครับผมมาอนีภาพี่น้องเฮ็ดเมนูผัดเปียวหวานไก่นะครับผมครับมาเบื่องวัตถุดิบเครื่องปรุงกันนะครับก็จะมีเนื้อเศษไก่นะครับหั่นเตรีมยวใบนะครับผมแล้วก็จะมีพริกเหลืองพริกเขียวพริกแดงนะครับแล้วก็มีอ่าหอมใหญ่ซอยเตรีมยวใบนะครับผมนอกจากนั้นก็จะมีมะเขือ่ มะเขือเทศนะครับมะเขือเทศแล้วก็มีพริกดวกแล้วก็มีแตงกวาแล้วก็จะมีสับปะรดนะครับผมหั่นเฉียไใ้พร้อมผัดนะครับผมรับไปลงมเือเ็ดกันเลยครับผมรับผมใส่น้ำมมนลงไปนะครับตามด้วยกระเทียมครับผมกระเทียมที่ตำไว้นะครับ ถั่เเืียมของเข้าไปแห้งหอมๆครับผมใส่ใส่กอนนะครับก่อนไปหากัางยังนะครับกดตามดูอกไก่ครับผมเนื้อไก่หั่นเรียมไวนะครับลงไปผัดครับผมครับผม่อในเนื้อไก่ของเข้าส็ดแล้วครับใส่้ำหนักใส่กระเทยทิกกยวกแล,กล,กล้วก็แตงกวาลงไปเลยครับ พัดนะครับนี่พัดไปจนทุกยางตลดนี่กลิ่นหอมนะครับเริ่มใส่เริ่มสุกนะครับผมอาจารย์ก็ตามด้วยหอมนะครับหอมไงสร้อยหอมไงแล้วก็มีพริกหวานนะครับสามสีเขียวเหลืองแดงนะครับใส่ลงไปนั่นนะครับพัดไปจนทุกอย่างตลดดีนะครับเดี๋ยวจะมาปุงเครื่องครับผม ขัดเปรี้ยวหวานครับผมมาปรุงเครื่องกันนะครับแต่กะนีซีอิ๊วขาวนะครับใส่ลงไก่ตามด้วยน้ำมันหอยนะครับเพิ่มความแซ่บครับผมตามด้วยรสดีครับ ตามด้วยน้ำตาลทรายครับเพิ่มความหวานน้อยๆนะครับผมความเปรี้ยวจากน้ำมะขามเปียกนะครับผมใส่ไปครับตามชอบครับผมปรุงเครื่องไรกบพัดทุย่างเห็เขขากันนะครับมันนี่ใส่ไฟแห้งน้อยนะครับวัหันกระทะอาจจะมีผัดใหม่หเน้นะครับบะเปียงครับผมพัดเครื่องปรุงครัวทุย่างให้เข้ากันนะครับแล้วก็ ชิมรสชาติผาดได้ยังกับเพิ่มตามเพิ่มตามชอบนะครับเมนูผัดเปรี้ยวหวานเป็นเมนูอาหารนี้ก็เผ่านะครับผัดเปรี้ยวหวานก็แล้วเรียบร้อยครับผมมาเสร็จแสบด้ำกันครับ